วจินดางเฉยนะဒါမြက်တွတ်เสียတခါတော့ပြုတ်ထားတော့မြက်ကชูนะใจมันหลายได้ให้จ้ารออเช่นเสร็จกะเล็กๆนะถ้าดีหน้ามาวาชิเฉ็ดๆชูจ๊ะชูครับๆ วุ้ <initiatives> ีในใจโยโยเหงนกายเเมียซาลอามเพียโกปิดออกมาเพีย